เราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ 6 มกราจ่ายชำระหนี้สินค้าให้บริษัท ต้าเหวยจำกัด ได้รับใบเสร็จ รับเงินเลขที่ 402 ค่ะ เราเข้าที่ระบบ เจ้าหนี้และวิเคราะห์ลูกหนี้ กด Workflow เลือกใบเสร็จสินค้า PI กดโอเค กด F3 เพิ่ม เลขที่ยังไม่ต้องใส่นะคะ โจทย์มีเลขที่อ้างอิงให้คือ 402 วันที่เปลี่ยนเป็น 060158 ผู้ขายรหัสให้ใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ ให้เลือกที่ S3 บริษัทต้าเหวย แล้วก็มาที่แท็ก ให้ใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ ให้เลือก BI นะคะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี แล้วก็ใบแจ้งหนี้วงเล็บซื้อ เล่มที่ 001 นะคะ เลขที่ให้ใส่จุด Enter เลือกค่ะ เสร็จแล้วเรามาที่รายการจ่ายนะคะ ให้ใส่จุดนะคะ เลือกเป็น CW นะคะ จะได้ถอนโดยเช็ควงเล็บเช็คจ่ายนะคะ ส่วนเลขที่เอกสารให้เป็น 70007201 ค่ะ ค่ะ เรามาเปลี่ยนวันที่แค่วันที่เช็คเอกสารบัตรเครดิต DUE นะคะ เป็นวันที่ 25/01/58 จะขึ้นผู้รับจ่าย บริษัทต้าเหวยจำกัดนะคะ ให้มาที่สมุดเงินฝากให้ใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ ให้เลือกที่ 001 บัญชีออมทรัพย์นะคะ แล้วก็จะขึ้นแบงก์ธนชาต สาขาหัวหมาก เสร็จแล้วก็กด F10 บันทึกนะคะ แล้วก็ F10 บันทึกอีกทีค่ะ ก็จะได้รายการ ด้านเดบิต เจ้าหนี้การค้า 10,700 บาท แล้วก็ฝั่งเครดิตเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชี 10,700 บาทค่ะ กด F10 บันทึก ไม่พิมพ์กด No นะคะ